ขึ้นไหม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนมันเสียงมันดังวะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปลดบล็อกนะครับ หรือปลดล็อก skin ที่ไปโหลดตามเว็บไซต์อะไรพวกนี้นะ หลายๆหลายๆหลายๆเว็บนะครับ มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ หรือ skin ที่ไปซื้อมานะครับ แต่ว่ามันล็อกหรืออะไรพวกนี้นะ วันนี้ผมก็จะมาสอนปลดล็อก เป็นตัว Texture TXD นะ เนี่ย อย่างเช่นดังเหมือนภาพนี้เลยนะ คือตัว skin ที่ไปโหลดมาตามเว็บนะครับ มันจะล็อกนะฮะ ไม่ให้แก้ skin นะ แต่ผมจะแก้ทำไม <laughs> นะ แต่ถ้าเราจะแก้มันก็มีวิธีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธี ไปดูด texture ที่มันอยู่ข้างในตัวนี้นะ ซึ่งตอนนี้มันมันยังโดนล็อกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้กันนะ โอเค หลายๆคนนะครับ ไปโหลดมานะ มันแบบว่า มันขึ้นอย่างนี้นะ สมมุติว่าจะแก้เป็น skin แก๊ง skin อะไรพวกนี้นะ แต่ว่ามันโดนล็อกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแก้นะครับ อันนี้เป็นตัว texture TXD นะ หลายๆคนที่ได้ดูคลิปแปลง skin ของผมไปแล้วก็น่าจะรู้จักกันดีนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เป็นตัว skin Daft Punk นะครับ ที่ผมไปโหลดในเว็บ Insight นะ จี ที เอ Insight นะ ที่แจก skin ฟรีนั่นแหละนะครับผม แล้วผมจะเอามาแก้ ตัวหนังสือนะครับ เนี่ย อันนี้เป็น skin ที่ผมแก้แล้วนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมเปิดแป๊บ ขอปิดอันนี้นะ อ่า อันนี้เป็น skin ที่ผม อ่าเดี๋ยวผมปิด ที เอ็กซ์ ดี ตัวนี้ก่อน อ่า ตัวนี้เป็น skin ที่ผมได้ทำการปลดล็อกไปแล้วนะครับ ถ้าเราปลดล็อกเสร็จนะครับ เนี่ย skin มันจะ texture อะไรพวกนี้มันจะมาครบเลยนะ เนี่ย ผมจะแก้เป็นตัวหนังสือตรงนี้นะครับ อืม แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะ วันนี้ผมจะมาสอนแก้นะครับ ในคลิป เอ่อ ในคลิปไลฟ์นี้นะ ใน live stream นี้แหละ นะครับ อันดับแรกนะครับ ทุกคนต้องมีเป็นตัวโปรแกรมตัวนี้ก่อนนะ ใครที่ยังไม่มีนะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์นะ อืม เดี๋ยวหลัง stream นี้ผมจะไปหาไฟล์มาอัพให้นะครับผม โอเค อ่า ใครที่โหลดมาแล้วก็กดเข้าได้เลยนะครับ โอเค พอทุกท่านกดเข้าเสร็จนะครับ ก็ให้ทุกท่านทำการกด Open นะครับ แล้วก็ไปที่ skin ที่เรายังไม่ได้ทำการปลดล็อกนะ สำหรับผม skin ตัวนี้ปลดล็อกไปแล้วนะครับ ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะ โอเค หลังจากที่เราได้ทำการกดเสร็จนะ มันก็จะขึ้นมาที่หน้านี้เลยนะครับผม อ่า อันบนนี้เราไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เรามาสนใจตรงที่ texture ตัวนี้นะ อันข้างล่าง texture อะไรครับนั่นว่าอะไรวะ เออ นั่นแหละ ตรงนี้นะ <laughs> ผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับ อังกฤษนะ ตรงนี้เลยนะครับ อ่า อันที่สองจากอันแรกนะ เนี่ย ให้เรามาเอาอันที่สองแทนนะ แล้วตัวตรงนี้ด้านหลังมันจะเป็นว่า นาอะไรนา เออ นี่แหละ ให้มันเป็นตัวนี้นะ ก็ให้ทุกท่านทำการ กด Ctrl C ตรงนี้นะ สีเขียวๆ Ctrl C ไป นะครับ แล้วก็ Ctrl C ทุกอันเลยนะ ที่เป็นสีเขียว นะครับผม Ctrl ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็อันดับที่สองนะครับ ก็ ให้ทุกท่านกดเคลียร์นะครับ เคลียร์ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็กดตรงเป็น change อันนี้นะ change selection อะไรเนี่ยนะ กดเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนเป็น ตัวนี้นะ ใครที่มองเห็นนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ สาม นะ เปลี่ยนเป็นตรงนี้ แล้วก็กดโอเคได้เลย แล้วก็ทำเหมือนกันทุกอันเลยนะครับ กดไปเลยนะ เคลียร์ หรือว่าทุกท่าน หรือ หรือทุกคนจะกดเคลียร์ให้ทั้งหมดก่อนก็ได้นะเนี่ย กดเคลียร์ไปเรื่อยๆนะ แล้วค่อยทำทีเดียวนะครับ มันจะง่ายกว่า นะ วันนี้ของผมก็ถึงตรงนี้แหละ นะ ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ ปกติส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ อืม กดไปแป๊บเดียวนะ หลายๆคนนะครับ ดูคลิป ตัวแปลง skin ผมแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะครับ มันก็นะ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปให้แล้วกันนะ เพราะว่าผมขี้เกียจอัดคลิปแล้ว เอาจริงๆเลย <laughs> นะครับ โอเค เมื่อเปลี่ยนอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ย เปลี่ยนเป็น extension หมดแล้วนะ ก็ให้ทุกคนกด คอน เอ้ย กด control แล้วก็กด S ได้เลยนะครับ ลูกศรดอกจันก็จะหายไปนะ ก็กดปิดโปรแกรมได้เลยนะ ตัวนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็ออกเข้าใหม่นะ โอเค ออกเข้าใหม่ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยนะ ขึ้นแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะไม่มีคำว่าบล็อกแล้วนะ หรือเป็น หรือคำว่าล็อกนะ มันก็จะไม่มีขึ้นแล้วนะ ก็จะเป็น texture ประมาณนี้นะครับ อืม ก็ใครจะเอาไปแก้หรือเอาไปอะไรก็ได้หมดนะครับ อืม นี่โอเคเลยนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ลงได้ปกตินะ ตัวนี้จะลบก็ได้นะ นะ แล้วก็กด Ctrl S เหมือนเดิมนะครับ อืม เนี่ย ลบก็ได้นะครับ เนี่ย Ctrl S ไป ก็เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็ ไลฟ์ stream นี้ก็เป็นไลฟ์สั้นๆนะ โอเค ใครอยากให้ผมสอนอะไรก็ ลองคอมเมนต์ได้นะครับ อืม ก็ประมาณนี้แหละนะ <laughs> ไม่รู้จะสอนอะไรแล้วนะ หรือแบบอยากให้ผมสอนทำสกง skin นะ ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ถามว่าผมทำเป็นไหมผมทำเป็นนะ แต่ว่า ผมไม่มี object นะครับ <laughs> อ่า ไอตัว สามดี object อะผมยังไม่มีเลย นะ อาจจะใช้เป็นของวอซงวอซีอะไรก็ได้นะ แต่ผม ไม่ได้ไปหาไม่ได้ไปโหลดเลยไว้ไว้เลยนะ อืม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ stream นี้นะ ใครที่ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ได้นะครับ ไปแล้วครับ เจอกัน จุ๊บจุ๊บ